เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความขี้เกียจ ที่เป็นหัวข้อสุดคลาสสิกที่หลายคนคงเคยเผชิญหน้ามาแล้ว ว่าแต่ทำไมคนเราถึงขี้เกียจกันนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่อยากทำอะไรอย่างเดียว แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ความขี้เกียจ สัญญาณจากสมองหรือแค่ข้ออ้าง บ่อยครั้งที่เราเหมารวมว่าความขี้เกียจคือสันหลังยาวหรือไม่พยายาม แต่จริงๆ แล้วมันมีหลายมิติมากๆครับ เรื่องของพลังงาน ลองคิดดูสิครับว่า บางวันเราตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีแรงจะทำอะไรเลยนั่นแหละครับ หนึ่งในเหตุผลหลักๆ เลย ร่างกายเราต้องการพลังงานในการขับเคลื่อน ถ้าพักผ่อนไม่พอหรือร่างกายอ่อนล้าสมองก็สั่งให้เราประหยัดพลังงานไว้ก่อน ทำให้เราไม่อยากขยับไปไหน สมองอยากประหยัดพลังงาน โดยพื้นฐานแล้วสมองของเราถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานครับ ถ้ามีทางที่ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้ความคิดหรือแรงเยอะสมองก็มักจะเลือกทางนั้นก่อนเสมอ นี่คือเหตุผลที่เรามักจะเลือกดูซีรีส์เพลินๆมากกว่าการลุกไปออกกำลังกายหลังเลิกงาน เบื้องหลังความขี้เกียจซับซ้อนกว่าที่คิด นอกจากเรื่องพลังงานแล้วยังมีปัจจัยทางด้านจิตใจและอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ความเครียดความกังวลและความกลัว คุณเคยไหมที่ต้องทำงานใหญ่ ๆ แล้ว รู้สึกกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีกลัวความล้มเหลว ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เพราะการไม่เริ่มทำอะไรเลยมันง่ายกว่าการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน หรือบางคนอาจจะกลัวความสมบูรณ์แบบมาก จนไม่กล้าเริ่ม เพราะกลัวว่าผลลัพธ์จะไม่ perfect ขาดแรงจูงใจและเป้าหมาย ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรากำลังจะทำ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร หรือไม่เห็นประโยชน์ที่จะได้รับ มันก็ยากที่จะมีแรงผลักดันให้ลงมือทำเหมือนขับรถไปโดยไม่มีปลายทางนั่นแหละครับ ภาวะหมดไฟ burnout ในโลกที่เร่งรีบแบบทุกวันนี้หลายคนทำงานหนักจนลืมพักผ่อน สุดท้ายก็เข้าสู่ภาวะหมดไฟ ซึ่งทำให้รู้สึกหมด เรี่ยวแรงทั้งทางกายและใจไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น แล้วเราจะจัดการกับความขี้เกียจยังไงดี เมื่อรู้แล้วว่าความขี้เกียจมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง เราก็พอจะหาวิธีรับมือได้ครับ พักผ่อนให้เพียงพอ อันดับแรกเลยคือดูแลร่างกายตัวเองให้ดี นอนให้พอ กินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อให้มีพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ถ้างานมันใหญ่จนรู้สึกท้อ ลองแบ่งย่อยเป็นงานเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายขึ้นแล้วค่อยๆทำไปทีละขั้น พอทำสำเร็จแต่ละขั้นเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้น จัดการกับความกลัว ลองค่อยๆเผชิญหน้ากับความกลัวทีละนิด ยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และไม่ต้องคาดหวังความสมบูรณ์แบบในทุกเรื่อง หาแรงจูงใจ ลองนึกถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำสิ่งนั้นๆ หรือหาอะไรที่ช่วยกระตุ้นความอยากทำของเราให้มากขึ้น เช่นตั้งรางวัลให้ตัวเองเมื่อทำสำเร็จ ความขี้เกียจไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่ร่างกายและจิตใจของเรากำลังบอกอะไรบางอย่างกับเรา ลองหันมาสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าความขี้เกียจของคุณมาจากสาเหตุไหน แล้วเราจะได้หาวิธีรับมือได้อย่างถูกจุดครับ แล้วคุณล่ะครับเคยขี้เกียจเพราะอะไรกันบ้าง ลองเล่าให้ฟังได้นะครับ